ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องข้าวท้องไข่นะครับ มันหมายความว่าไงก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องว่ามันมีความสำคัญหรือ มันมีความหมายว่าอะไรนะครับ ก็คือข้าวท้องไข่ที่เวลาผม พูดถึงประวัติพันธุ์ข้าวแล้วก็จะมีคำว่าข้าวท้องไข่น้อยนี่นะครับ มันคืออะไรนะครับ คำว่าข้าวท้องไข่ นะครับก็คือเป็นจุดขุ่นเป็นจุดขุ่นขาวนะครับทึบแสงในเมล็ดข้าวเจ้านะครับ จากการสังเกตในรูปที่1ที่2ที่3ที่4นะครับ ครับนั่นจุดผลึกขาวๆนั่นนะครับเรียกว่าข้าวท้องไข่ ซึ่งมันเกิดจากอะไรก็คือซึ่งเกิดจากการจับตัว อย่างหลวมๆระหว่างผลึกแป้งนะครับ พวก กลุ่มแป้ง แล้วก็โปรตีนนะครับ ก็จะทำให้เกิดช่องอากาศเล็กๆนะครับภายในเมล็ด จะเห็นเป็นลักษณะทึบแสงนะครับจุดขุ่นขาวที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับในแต่ละ รูปนะครับ ตำแหน่งที่เกิดท้องไข่เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นตรงกลางเมล็ดนะครับ จากด้านท้องที่อยู่ข้างเดียวกันนะครับ หรือ จากด้านหลังนะครับ ซึ่งข้าวไทยส่วนมากเป็นท้องไข่น้อย เป็นประเภทท้องไข่ ไม่นิยมนะครับไม่นิยมในวงการค้าเขาเรียกว่าไม่นิยมในวงการค้าข้าวนะครับ เพราะว่าข้าวมันจะไม่สวยคุณภาพการสีไม่ดีนะครับ ก็คือมันจะทำให้ เรียกว่าข้าวมันหัก คล้ายๆว่ามันมีโพรงอากาศอยู่ข้างในนะครับ คล้ายๆว่ามันจะเป็นกลวงเนี่ยมันเลยทำให้เกิดเมล็ดหักนะครับ ข้าวท้องไข่ ซึ่งเวลา ผมทำคลิปก็จะบอกว่าข้าวท้องไข่น้อยคือ ข้าวพันธุ์ไหนที่ท้องไข่น้อยก็คือคุณภาพจะดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่า มันจะมีปัจจัยด้วยนะครับที่ จะทำให้ท้องไข่นี่ น้อยนะครับ ซึ่งก็คือ เกิดขึ้น ในเรื่องของพันธุกรรมนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมเช่นแหล่งปลูกฤดูแล้วก็อุณหภูมิแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะครับ ที่จะทำให้ข้าวเนี่ยมันท้องไข่น้อยนะครับ ซึ่ง คุณภาพการสีเป็นการตรวจสอบข้าวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งจะนำข้าวเปลือกมาผ่านกระบวนการขัดสี ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนพื้นฐาน4ขั้นตอนก็คือ การทำความสะอาดเพื่อกำจัดละแงะใบเมล็ด พวก วัชพืชพวกดินกรวดออกนะครับแล้วก็ การกระเทาะ จะทำให้เปลือกข้าวออกจากเมล็ด แล้วก็การขัดขาว ก็คือเพื่อทำให้ รำเนี่ยหลุดออกจากเมล็ดข้าวกล้องสิ่งที่ได้ก็คือรำแล้วก็ข้าวสารนะครับ แล้วก็4การคัดแยกก็คือการคัดแยกข้าวสารออกไปเป็นข้าวเต็มเมล็ด ต้นข้าวและข้าวหักและขนาดต่างๆออกจากกันนะครับ อันนี้ก็คือ เรียกว่าการเวลาการสีก็จะ แยกเป็น4ขั้นตอนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ข้าวสาร ที่เรามารับประทานหุงรับประทานกันในปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของข้าวท้องไข่น้อย ก็อย่างที่บอกครับมันต้องมีปัจจัย เรื่องของการใส่ปุ๋ยอุณหภูมิ แล้วก็พันธุ์ข้าวเลยครับ ซึ่งข้าวท้องไข่ก็เกิดจากความไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ถ้า เรา เรียกว่าใส่ปุ๋ย ดีน้ำดีอุณหภูมิดีคุณภาพข้าวคุณภาพเมล็ดข้าวก็จะดีตามนะครับ เหมือนเราปลูกพืชปลูกผักอย่างอื่นนะครับ เราก็จะได้ลูกได้ผลที่มีคุณภาพ ข้าวก็เหมือนกันนะครับ ปัจจัยเหล่านี้ก็คือสิ่งสำคัญในเรื่องของปุ๋ย เรื่องดินอุณหภูมิหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ ครับก็นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆหวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากกันน้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม